อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะที่เป็นกลฮอตมากเพิ่งกลับมาสต็อกอีกครั้งเวลาเล่นก็ให้คนเลือกไพ่เซ็นไพ่คนทายไพ่อะไรไปตามปกติจากนั้นนักมายากลนะครับเอาทิชชู่มา เอาทิชชู่มาอันหนึ่ง อ่าพับหน่อยพับหน่อย อย่างนี้ บอกผู้ชม ฝากปอกไว้ก่อนนะอ่าพันไว้ แบบนี้ ถามผู้ชมว่าปากกาอยู่ไหนครับ ผู้ชมบอกปากกาอยู่นี่ ใช่ไหม แล้วให้ผู้ชมถือปากกาไว้ ถือไว้อย่างเงี้ยให้ผู้ชมถือไว้อย่างเงี้ย ผมจะฆ่าไว้นะนักมายากลจะทำแบบนี้ ขยี้หายไปเลย ขยี้หายไปเลย ตัวนี้ของแท้นะครับ ของจีน อย่าเอามาเทียบขอร้องคุณภาพคนละเบอร์เลยค่ายเนี้ยผมบอกให้เลยค่ายนี้นะไอ้รูปผีเสื้อเนี่ยนะค่ายแซนไมล์นะกลเขาเวอร์เวอร์แต่กลเขาอะพวกเราจะเล่นได้มั่งไม่ได้มั่งขนาดมืออาชีพยังเล่นได้มั่งไม่ได้มั่งเลยแต่ตัวเนี้ยเล่นได้ ตบปุ๊บแม่งหายขยำทิชชู่แม่งหายไปเลย